เช้านี้อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องทิปสตอรี่แต่เช้าตรู่เลยค่ะ 6 โมงเช้าตรง สำรับเตรียมพร้อมสำหรับนักเรียนไปโรงเรียนแล้วค่ะ มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งข้าวเจ้านะคะข้าวหอมมะลิ นะ ไส้กรอกอีสานแบบ รสเผ็ด แบบข้าวค่ะ แบบข้าวใส่วุ้นเส้นด้วย อันนี้จะเป็นรสเปรี้ยวนิดๆอร่อย รสเผ็ดนี่ก็อร่อย มีเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะคะ แซ่บๆแบบอีสาน นี้ต้มแซ่บหมูค่ะ ต้มแซ่บหมู มีเนื้อหมูติดซี่โครงอ่อน กระดูกอ่อน มีเครื่องใน เหนียวเหนียวนุ่มๆเด้งๆเลย นะคะนี่ อันนี้ผักดองอีสานเนี่ย เป็นขิงดองแครอทดองนะคะ กินแอมกับ ไส้กรอก กินแอมผักได้ทุกชนิด นี่ปลากระดี่น้อยทอดกรอบนะคะ นี่กากหมู กากหมูติดเนื้อ อร่อยอร่อยค่ะ กากหมูติดเนื้อกินกับป่นก็คือกินกับน้ำพริก อันนี้เป็น ลาบปลาดุกค่ะ มีอยู่หน่อยนึง ลาบปลาดุกทำเอง ส่วนอันนี้ซื้อมาค่ะยำปลาดุกฟู ราดน้ำยำได้เลย ซื้อมาให้เด็กๆกิน เพราะว่ากินง่ายแล้วมีผักด้วย ค่ะโอเค นักเรียนกินได้ครับ อันนี้เป็น หมูทอด อันนี้หมูยอ อันนี้เนื้อหมู กินได้เลย ตักข้าวได้เลย ส่งนักเรียนไปโรงเรียนแต่เช้า6 โมงเช้าตั้งสำรับนะคะ กินข้าวเช้ากัน ปลากระดี่ทอดกรอบใหม่ๆ หลังหน้าเกี่ยวข้าวแล้วอะ น้ำที่มันขังอยู่ ในขอบนา ในหนองคลองบึงอะมันยังพอมีเหลืออยู่เขาก็หลังเกี่ยวข้าวแล้ว เขาก็จะวิทย์บ่อปลาบ้างจับปลากุ้งหอยปูปลาที่เหลืออยู่ในสระ ในบ่อ เพราะว่าน้ำมันจะแห้งลงแห้งลงเรื่อยๆ มันไม่มีฝนเติมใช่ไหมมันหมดฤดูฝนไปแล้ว น้ำก็จะระเหยไปเรื่อยๆยุบหายไปเรื่อยๆเขาก็จะรีบจับกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในบ่อ ในสระ เราก็จะได้กินกุ้งหอยปูปลา ซื้อในตลาด ปลากระดี จิ้มกับป่นป่นก็คือ น้ำพริก บ้านเฮา หมูทอด นิ่มๆกินกับน้ำพริกนะครับ กินอันนี้หน่อยนะชอบกินปอดเครื่องใน นี่ ชอบกิน อาหารเหนียวๆไม่ชอบกินอาหารที่แบบยุ่ยๆเละๆ นี่ กากหมู กากหมูติดเนื้อ อืม กรอบมาก ติดเนื้อติดมันนิดๆ กรอบกรุบกรุบเลย ลาบปลาดุก ลืมเอาผักแช่เย็นออกมา
ねえ、あなたは私の手を取り、共に歩もうと言った。一人過ごした孤独な時、やっと終わりを告げるの。私は今あなたに出会って生きる喜びを知った。かけがえのないただ一人のために生きてゆく。信じたいの、選んだこの道、険しくても楽しかったと、愛する人と同じ時間を刻んでゆくの。